อ๋อได้
อ้าวมา
พาคนขนเงิน
เฮีย เกมนี้กูเซียน
ยิ่งเยอะยิ่ง
ใช่
เล่นเล่นเพเดบ่อยไง
อันเน้นจำนวน โอ้
อ่า
โห
ไปพวกแม่งรอดกันปะ
เฮ้ย
เฮ้ยแย่งกูไอ้เหี้ย
ข้ามถนนยังมียังข้ามถนนยังมีสติอ่ะ
กูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
อือ
อุ้ยเหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
เอ้อ ที่สอง
เอาที่โหลเฉยเลย
เยอะที่สอง
21เลยว่ะ
อืม มันไม่โดนชนเลย
ก็โดนชนท้องกับมึงตอนแรกอะ
กระลางผมไม่เคยชนเลยนะ แต่ใจไม่แข็งพอตอนที่จะข้ามถนนเนี่ยแหละ
รีบไปดีกว่า
อืม
ไอ้เหี้ยเกี่ยวไอ้ออกมาเลย
ไอ้เหี้ย ใครวะเมื่อกี้
ไอ้อ๋อง
ชน
ใครวะไอ้ออง
เดียวให้ใส่เปลือกอะ
ดีจะใส่กระบองเพชรไว้เยอะ
ใส่เกาะ อีกแล้ว
โคตรไกล
เฮ้ยตัวอยู่ตรงกลางมันวนได้เว้ย เนี่ยมึงเลี้ยวได้แหละ นิวมึงโดนไม่ต้องเยอะไม่คิดจะเอาคืน
มี
มีอะไรให้ใช้อะ
กูบอกนะ มันใช้พึ่งอันเดียวนะ
ไอ้ยังไม่ถึงเวลาเว้ย ยังไม่ถึงเวลาเว้ยเฮ้ยเชื่อผม
มึงโดนตุ๊บตับไปแล้วมึงใช้พึ่งอ่ะ แม่งซ้ายก็ โบ๊ทขวาก็กูไม่ของเล่นเยอะด้วย
อองฐาน
ต้องเอาคืนต้องเอาคืน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ภรรยาไกลมันไม่มันเลี้ยวไม่ได้
เอาไปทางซ้ายดิ กระต่ายวิ่งมาหามึง
เจ็บหน่อย
เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเอ็งหลอกน้องไอ้สัตว์
ผมไปซ้ายอยู่แล้ว
กระต่ายวิ่งมาหามึงไอ้เหี้ย
รีบไงถ้าปะ มันไม่เดินหรอก
เอ้ย
มั้ง
รอดู
เอาละชี้ชะตาหลังจากไอ้โบ๊ทเดิน <laughs> อ่องจะรอดเปล่า
ต้องเดินแล้วแหละ
ไม่น่ารอดกูว่า
ไม่มีให้ใช้
ช่องเดียวกันเลย อ่องรอบหน้าต้องใส่สารพิษคู่นะอ๋อง
นี่ไงไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห instant kill
โอ้ยเหี้ยแต่กุญแจแม่งหายไปเยอะเลยเหี้ย
แต่ก็ยัง50 ดอกอยู่ดีอะก็ถือว่ายังโอเคอยู่
อะไร
เฮ้ย
โอ้
เอ้ย
อ๋อโอเค
ชนกันให้ตก
ยิ่งใหญ่ยิ่งสู้ไม่ได้
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยคุมตัวเองไม่อยู่
มันดูเชิงกันว่ะมันดูเชิงกันว่ะ
เออ เออ
อืม เดี๋ยวเลย
อืมอืม
บี้บี้เหี้ย
ไม่สแปม
<laughs> ไอ้เหี้ยดัน เหมือนสัตว์
ก็
ใจนิ่ง
อ้า
เราก็ไม่โดน
ไอ้เหี้ยแบก
ไปเลยอ๋อง
เหี้ย ใจนิ่งเราก็ เฮ้ยเฮ้ยมีคนหนีมีคนเนียนอยู่มีคนเนียนมีคนเนียนมีคนเนียน
ไล่แม่กู
มีคนเนียน
เอ๊ะ
เออ ไอ้
ลุมไอ้โบสแล้วไอ้เหี้ยลุมไอ้โบสแล้ว
มีคนเนียนมีคนเนียน อืม
ไม่ไอ้โบสก็
อ้า ไอ้เหี้ยแม่งหลบกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลบแบบดิจิตอลไอ้สัตว์
หักมุม การหลบหนีไม่ใช่การหนีมันเป็นคือการป้องกันตัวที่ดีที่สุด
หย่อนถึงว่าสารพิษอ่ะ
โอเควันหนึ่งนะ cancel เนี่ยวะ E
ลองจากสารพิษดิ
ไกลไหมไกลไกลแค่ไหนสารพิษอะ
โอเค
ไกลสุดของแมมมั้ง
ไป
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยสองคนเลยเหรอ
เออ
วันหนึ่งนะใช้ไงวะกด Q
เอามันเลือกได้คนเดียว
ออก ออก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 
โดนโบส
ไอ้
ออกออก
โอ้ตัวบัวไปเหี้ย
8 1
พอได้คนเดียวเหรอพี่นึกว่าได้คู่นะให้แบบอยู่ใกล้ๆกันมากอะ
5 6 7
<chuckles>
นี่ไงหนึ่ง
โอ้
เทียสมองปูดเนี่ย
เฮ้ยเอาคืนเอาคืนดูดคืน
คิด
ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะ
ไม่มีของ
ใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ
ใช้ที่ไม่ได้
ใช่ใช่ใช้ไม่ได้ไปที่ห้ามใช้
อ่า
โอ้โหเยอะมาเลย
อ่า
ล็อกเก็ตผ่าน
เจนพี่คิดดีๆพี่
ไอ้เนื้อวันเนี่ย
มีระยะไม่น่าถึงนะระยะไม่น่าถึง
นิว นิวส่งเคราะห์น้องหน่อยดิ อย่าเอ้ยอย่าให้มันหัวแตกตายเลยส่งเคราะห์น้องมันหน่อย
เออ ไปโทษ
ตายไหมเนี่ย
ตายแน่
ไม่ตาย
ตายหน้าตายแน่
บอลรอบหน้าก็เอาของลงหัวน้องหน่อยไป
<laughs> เฮียมึง ร่วมแรงร่วมใจส่งเคราะห์น้องจริงๆเฮีย
เออน้องมันใช้เทพไม่ได้ไง
ร่วมมือร่วมใจ มือนี้เข้ามาลงแขก
ถ้ากูจะเอา Legacy Weapon
โอ้กุญแจกุญแจกุญแจบอยเดี๋ยวกุญแจก็ได้บอย
ได้กุญแจ
<laughs>
1 2 3 4 5 เออถึงอยู่
ถึง ได้ฮิวได้ฮิวด้วย
โห
กระต่ายมึงไปไหนแล้ววะ
น่าจะไปแล้วมั้ง โดนคนเดียวก็น่าจะไปแล้วเอ้ยยังอยู่ยังอยู่เนี่ยยังอยู่
นี่อ๋อ
อยู่ด้านหน้าพี่เลยเนี่ย
เออนะ
แต่พี่วาไม่เป็นไรนะสำหรับพี่วานะ
<laughs> เออ
1 2 3
ต้องวนว่ะต้องวน
4 5 6
มาตรงนี้
ไม่จะเอา super weapon อย่างเดียวเลยวะ
อืมก็อย่างนี้แหละคนที่ใกล้ได้ใกล้ได้เอ้ย
กันตายก่อนเลยปะ ถ้ามึงจะนั่นแหละกันตายก่อนดีกว่ามั้ง
ยังไม่ได้ยังไม่สามเลย
นะฮะสงเคราะห์น้องมัน
เผื่อมันไปอยู่หน้ากระต่าย
สงเคราะห์น้องมันก่อน
อืม
น้องมันเจ็บปวด
ลวดลาวเออ
คนร้าย
ไม่ได้เกิดมาแล้วหัวยังโตอยู่นะไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไอ้ควายหัวยังโตอยู่ไอ้สัสเลย
เยีย เกียร์ แก
ไอ้เหี้ย no mercy ไอ้สัตว์
ชาติ ชาติหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะพี่
แจข้างหน้าเพียบเลย กล่องแม่งก็เลยเหี้ย
เดเดโด
นี่รอดไอ้เหี้ยรอด
อืมอืมถ้ามันหันหลังกลับนะไอ้เฮียแม่ง
ไอ้เดี๋ยวนะมันวิ่งย้อนศรไปเนี่ย
เอ้ยอันนี้อะไรอ๋อยิง
โอ้
ยิงปืน
แม่งชูเตอร์
ปากัว
ยิงปืนยิงปืน
ยิงยิงปืนยิงปืนยิงปืน
เฮียใครแม่งกว่ากันอ่ะ
ไอ้เฮียลวง
เล่นเล่นล็อกมาเยอะไงพี่แค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ชอบ
อ่า
เฮียผมติดสวิงอ่ะเฮียผมติดนิสัยติดสวิงอ่ะพี่ เอ้าทำไมผม reload ไม่ได้
อ่า
หิวยังไงวะไอ้เหี้ยหิวยังไงวะบอกกูที
ยีขอให้เก็บเยอะ บอส ใครไปอยู่ด้านบนวะน่ะ ไม่โดนกูหรอก
นี่ปืน
สไนไอ้เหี้ยสไน
มือสุดร้ายแรง
ไปลองสไน
โอ้โหเชี่ยแรงเกิน
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
นั่นเดียวไปเลย
โอ้โหเหี้ยนะวันช็อต
ออกอ้า
เอื้อไอ้เหี้ยเอ้ย
เลือดหมด
เอ้ยเอ้ยมันลุมเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห
เอาไม่เออ
วิทย์
เอื้อเอาไหมล่ะเอื้อ
เกิดมาเว้ย
โอ้โหลูกซองคุมแมปเลย
อ๋อกล่องฮิวสีแดงคือกล่องฮิว
อย่างเชิง
ยิงกันตั้งนานไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจุกกูล่วงเลยสัตว์
อ่ะ
ไม่เขาไปอยู่กันลูกซองอะลูกซองอันตราย
นี่
รู้ชนอยู่กลางแบบ
เฮ้ย ไอ้พี่บาสพี่บาสอย่าหนีแล้ว อ่ะ
เอื้อหนีไปตรงนี้ตาย
ไอ้เหี้ยหนี
เฮ้ยยี่จีสองด้านเลย
เอื้อไอ้แมง ฆ่ามันฆ่ามันได้วะ
เรียกกูเลยแค่นี้
อ๋อ teleport เหรอไม่ใช่นี่เหรอ เออฮะ ตายได้ไง
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ออกอยู่ใกล้กูกูยิงไม่โดน เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลบหลังหลบหลังออกออกหลบหลังออกออกหลบหลัง
โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
อ่ะ
เชิญการยิงของผมดีกว่าพี่
เอ้าไม่ sniper เหรอ โอ้โห
อ่ะ เหี้ย
เอื้อ
เอ้ยยังไม่ ขอเอทีสี่
เหี้ยยิงไป10 ตัว
ถ้ามึงจะเอามันต้องพุ่งนะไม่งั้นกูไม่พ้นนิ้วมือกระต่ายวะ
อืม
เอ๊ะถึงปะวะเดี๋ยว
ไปไปดีกว่า ไม่ถึงหรอก
มันต้องวนไปทางไหนวะน่ะ
สอง
โหเหี้ยไกลเลยนั่นน่ะ
ไปอยู่ แต่ไปซ้ายได้กุญแจอยู่
กุญแจบูด กุญแจกูเหลือ23อันไอ้เหี้ยแม่ง
อ้าว
อันได้ล็อกเก็ตมาเพิ่มไอ้
โอ้โห
ได้ทุนเหรอ
เหี้ยแม่ง
ยังไม่หายโตด้วยนะ
สามตาป่ะไม่จำได้
สวัสดีครับ
เอาเชื้อไปแพร่เปล่าไอ้เหี้ย
ไม่นานหรอกมั้ง
บอย
ลูก
ได้แล้วเว้ย
สองตัวเลยนะเว้ยเหี้ยสองตัวเลยเลย
ได้แล้วเว้ย
โอ้โห เจนไปเจอทำด้วยอะไรอะ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
<laughs>
เดี๋ยวเลย
อ้าว
โอ้โห
โอ้
โอ้โดนออกไป2 เม็ดโดยบอยไปเม็ดหนึ่ง
ลงล่างลงล่างลงล่าง
บอยอย่าจะตาย
ล่างล่าง
ต่อไปที่นิว ไม่มีนอกจากจรวด
โหแต่กูไม่มีกุญแจพอไอ้เหี้ย
มีกุญแจเปล่า
ต้องเสี่ยงอ่ะ
ก็ทอยเปล่าไปงั้นก็ทอยเปล่าไป เผื่อรอบหน้าได้อยู่ พอดีเลยเหี้ย
อาล่างก็เสียอานั่งก็อด
อันนี้ดีกว่า
ไม่สนใจ
กล่องย้ายไหม
ไม่ย้ายไม่ย้าย
กล่องไม่ย้ายนะ นี่ดูดดูดดูด
มึงจะว้ามา
เย็นใจเย็นใจเย็น
ความได้ไม่มี
<chuckles> เฮ้ยอ๋องไม่มีกุญแจนี่เออ
เอาขึ้นด้านบนดิ
มึงไม่เอาทีวีนะอ๋องไม่เอาทีวีนะ
ทีวี
โอ้ยเหี้ย
เกมทะ
เหี้ยเอ้ย ถังไอ้สัตว์
อย่างนั้นก็ไม่โดนกระต่ายหลบกระต่ายหลบกระต่าย
หลบกระต่ายหมดเลย เฮ้ยมัน
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้มัน
วน
แม่งเฝ้าด้วย
วนอยู่กับอาวุธนิวเคลียร์ว่ะไอ้เหี้ย
ดีมากลูกพ่อ
เอ้ย
เฮ้ยไป
อันนี้พื้นสั่นนะแล้วพื้นร่วง
อันนี้
พื้นสั่นแล้วมันจะร่วง
อ๋อโอเค
ไม่มองหาพื้นที่มันไม่สั่นละ
อ๋อ
อย่าจำสลับกับตัวอื่นแล้วกันแหละ
โกรธแล้วคือ ต้องใจนิ่งไว้
เฮ้ย
อี โอ้ แม่งเร็วด้วย ไปสัตว์
อืมและไม่เคยเจอแบบนี้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่แตกไปทีนึงไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
อะไรวะกูยังไม่ทันได้ขยับตัวเลย ไปไอ้เหี้ยออกมาผจญโชค
ไม่ได้ออก
กูอยากให้ไอ้คนเหยียบนะไม่ได้ออกไอ้สัส
โอ้โห
โยน
สอง
12 3เปล่าเอ้ยหัวหายแล้วว่ะ
เอาวะ
หัวหายแล้วหัวหายแล้ว
หายหายปวดแล้ว
เนี่ ย
ได้ออก
เออ เดินมาหากระต่าย เอ้ย
ที่
อุ้ย
ขอโทษ
ได้วาร์ปเลยว่ะ
โอ้ท้อง
โอ้โชคดีจังเลย
บ้ามาหาพวกกูดิ What
<laughs>
อื้อหือ
จริงๆถ้าว่าหาไอ้เหี้ยนิวได้นี่มึงเปิดกล่องได้เลยนะ
โอ้เอื้อ
ดู ตัว
เจ็บนิดหน่อยกุญแจก็นิดหน่อย รอดว่ะ
เนี่ยคนเหยียบแม่งรอดไอ้สัส
เดี๋ยวมาแล้ว
เอ๊ะวิ่งไปหากระต่าย
อืม สี่ห้า อะไรนะไม่ใช่เป็นหก หกสามหก
ไปอยู่ที่เดียวกับโบ๊ทอะ
อืมเออ ฮิวอยู่ดีแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดมึงไปขวากระต่ายอาจจะเดินวนไปหามึงไง เนี่ย
โอเคมาละ
ไอ้สัสอยู่ตรงทางเหี้ยเลยนะ